วางกินข้าวหาข้าวให้พ่อใหญ่กินลืมถ่ายเบิ่งพี่น้อง อืมอิ่มแล้วยังคิดพ้อ <laughs> แต่ว่าแนวกินมันเหลือก็เลยมาอุ่นไว้เนาะพี่น้องจ้า อุ่นไว้ย้านมันบูด ผัดไข่ใส่บวบ หาทัพพีก่อน อ๋อ เบิ่งหลานข่อย หลานข่อยพี่น้องกินข้าวเบิดแล้วก็เลยมาแช่หม้อไว้เพิ่นสิได้ล้างง่ายๆเนาะน้องน้ำขิงเนาะ หลานข่อยก็ ก็บ่แม่นญ้องดอกไคแหน่อยู่โอ้ แช่ไว้ให้มัน เพิ่นบ่ทันได้มีซันไลต์ล้างจานให้เพิ่นไปซื้ออยู่ จั่งสิล้างกับถ้วยข้าวเมียบ้าน หม้อข้าวก็สิแช่ก่อนมื้อแลงจั่งมาล้างหุง เพราะว่ามันติดหม้อเนาะพี่น้อง อุ่นแนวกิน อุ่นอันนี้ไว้พี่น้องข่อยตักแล้วข่อยย้านมันบูด อุ่นไว้ร้อนๆ ย้านมันเสียเสียดายของ ผัดบวบใส่ไข่แซ่บอยู่ หิวกะตาหน่อยแม่นำกันนะ ฝาหม้อไปใส่มีตั้งแต่คนมาใส่แนวกินมาเนาะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ใส่แนวกินมาฝาหม้ออยู่ใส่เนาะ นะ ได้ล่ะ โอ้ยเฮียนกับพระท่านได้แล้วได้ทั่วเนาะพี่น้องในครัวเพิ่น วางบ่ทันได้เป็นชิ้นเป็นส่วน ทนคักเด้นี่ กามาไล่พี่น้อง กามาไล่ ได้ร้านข่อยบ่ทันได้เกิดได้หมดบ่ทันได้เกิดนะหมอน้อยนี่สแตนเลสอย่างหนาเลย มีอยู่สองหน่วย ไอ้หมดบ่ทันได้เกิด เมียบ้านกันมัน เบิ่งพ่อใหญ่หาข้าว พ่อใหญ่กิน เอ้ย บ่มีซันไลต์ล้างจาน ให้อันน้ำขิงไปซื้อซันไลต์อยู่ จะได้หิ้วกระต้าหน่อยเมียบ้านนำตัวนี้ กระต้ามีแต่หิวมากพี่น้อง เออสองหน่วยพุ่น กินข้าวแล้วพ่อใหญ่ไปนั่งเสริมเย็นอยู่ข้างนอกพุ่น ลืมถ้วยน้อย ใช่ล่ะ ถ้วยข้าวข่อย ข่อยสิหุงข้าว ถ้วยน้อยเนาะพี่น้อง ข่อยสิหุงข้าวถ้วยนี่ข้าวถ้วยพี่น้อง ถ้วยข้าวหุงข่อยนี่หุงถ้วยแบบนี้ล่ะ เนาะ เพราะว่าข่อยบ่หุงข้าวหม้อข้าวจักเที่ยข่อยว่ามันบูด หม้อหุงข้าวจั่งซี้ ข่อยบ่หุงข่อยว่ามันข้าวบูดบูดแล้วทิ่มเต็มหม้อเบิดหม้อ ข่อยก็เลยบ่หุงบ่พี่น้อง ข่อยก็เลยซื้อซึ่งมานึ่ง ซื้อซึ่งมานึ่งถ้วยนี่แบบนี้ตลอดเลยพี่น้อง บ่มีบูด กินบ่เบิดสองสามมื้อก็บ่บูด เอาพี่คิงคือนานมากแท้นั่น ว้าย เช้านี่มื้อเช้านี่ข่อยก็ไปหาหมอแต่เช้าพี่น้อง เดือนหน้าก็นัดข่อยอีกแล้ว เดือนหน้าไปปลายเดือน นัดอีกแล้วพี่น้องนัดเจาะเลือดโอ้ย แม่นบ่ <laughs> ขนม มาแล้ว หลานสาว ไปซื้อ ไข่กับซันไลมาแล้ววางตรงนั้นแหละลูกไม่ต้องเก็บวางนะเดี๋ยวยายก็กลับแล้วเออ วางวางเออตั้งไว้ เออ ไป อันนี้ไปวางตู้เย็นอันนั้นไปวางในครัวก่อนซันไลให้แม่หนูเทเอา อืม <coughs> ก็หยิบใส่แผงเลยพอดีติเอาพี่ขิงหยิบใส่แผงเลยไหมเอาแผงลงมา เอาแผงลงมา
จะใส่ในตู้เย็น
แม่หนูจะใส่ตู้เย็นเหรอ
มันมีอยู่ในใส่ตู้เย็น
อะไร ไข่เหรอ
มันต้องวางใส่
เอาเหรอ หนูไม่วางของแล้วมันก็ไม่พออยู่ดีอ่ะ เอาแล้วแต่หนูนะเอาจะใส่ก็ได้เอา
ตรงนี้
เอาหนูจะใส่ก็ใส่เอาหยิบ หนูจะใส่ตู้เย็นด้วยก็ได้แม่ยายไม่ว่าอ่ะ อืม อืม เอาหยิบใส่ช่วยกัน ช่วยกัน หนูจะใส่ตู้เย็นด้วยก็ได้นะเผื่อว่าอากาศมันร้อนฮะ เผื่ออากาศมันร้อนไง เปิด เปิด อืมอ่ะ เอาของออก อืม <laughs> อ่ะทำทำ หลานสาวจัด บ้านจัดซอง ต้องหัดใส่เด้อพี่น้องบ่มีลูกมีหลานบ่ฮู้จักใส่ลูกใส่หลานบ่ได้ใส่ลูกใส่หลานเด้ เนี่ยต้องหัดเอาจังซี่ล่ะฝึกเอาเบิดล่ะเนี่ย นี่ต้องฝึก อันนี้คำมาเพิ่นก็หุงข้าวท่าแม่เพิ่นเด้เนี่ย แม่นไปโรงเรียนเลิกเรียนมาแม่แม่เพิ่นก็ให้หุงข้าวให้คือเก่าเด้นี่ยามยามมื้อแลง หุงข้าวให้ได้กินได้ย้อนแล้วอืม ใส่ตู้เย็นแล้วก็ คันมันเหลือเหลือตู้เย็นก็มาใส่แผงไว้ลูก จับดีๆ หมดยัง อ่ะหมดแล้วเอาถุงไปใส่ตะกร้าให้ยายย่าไว้ใส่ขยะ โอเค เมียบ้านกันพี่น้อง ไปหยิบผ้าหยิบแพรกัน ทำไม ฟัง จำเลยน้อยต่อ <laughs> โอ้วัยรุ่นเด้อพ่อใหญ่ฟังเพลงพุ่นเด้อนี่ ว่าแม่นเราเล่นเฟซเล่น ไลน์ บ่เป็นเด้อว่าเฒ่าก็เฒ่าบ่แม่นเฒ่าธรรมดาเด้ เก้าสิบสองปีก็ได้ <laughs> ตนาสิฮักแฟนเขา บอกหัวใจเรา กับทั้งคนมีพันยา พ่อกินอีกมั้ยนี่
อืม
บ่กินบ่ เมียบ้านกันนะบัดนี้ บ่ทันสงสัย เอาพี่ขิงแบ่งไว้กิน เอาให้น้องด้วยเอาแบ่งคนละครึ่งลูก ไปใส่ตู้เย็นไว้ อุ้ยหมดขึ้นแล้วตัวพ่อนี่เกือบแล้วนี่
อืม
เออแบ่งให้น้องด้วยน้องก็ชอบกินเหมือนกันช็อกโกแลต
พอแล้ว
ฮักเขาทำไม
แบ่งคนละกี่อัน
ฮะ
แบ่งคนละกี่อัน
ทำไม
แบ่งคนละกี่อัน
ก็ครึ่ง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 เออ
เอาไปเบิดนี่
เอาแบ่งให้น้ำขิงกินน้ำเออ
เจ้ นี่ก็ไปกินพุ่งกระไดตัว
มาย่ามมาแรงเขาอยากกิน
โอ้โห
อืม กี่ห่อแล้ว นับแบ่งคนละครึ่งไงลูก เออ อืม บ่เจตนาไปหัก
ว่าเก็บไว้ยังไงก็เอา
แฟนเขา
มาให้ เหลือเที่ยงจะมาส่ง
บอกหัวใจเรา
ขอไอ้อ้วนกับน้องเมย์ด้วย
คนมีพันยาก็น้องสองคนก็กินด้วยกัน แบ่งมาเออ อืม บอกภาษาอย่างนอกบ้านนี่ โอ้ยแดดดีคักพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกหรอกสิบดฝนละมั้งนี่เบิ่งแน่ เป็นเตือนแล้ว
ข่าวไม่ย่อยเลยข่าวนี้
<laughs>
หนูแบบ
อืมแบ่งครึ่งเลยก็ได้
เหลืออันหนึ่ง
อืมเดี๋ยวหนึ่งมานี่ให้ย่าชิม เอาใส่กระต้า